ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้เปิดคลิปอยู่ที่หน้าบ่าวเอพี่น้อง อยู่ยิ้มหวยพี่น้องหน้าแซงของบ่าวเอเนาะ ของเฮาก็แล้วแหล้วพี่น้องสับมังเสานี่ไปไทยไปขาดมังเสานี่เดือตะลำพี่น้อง มื้อนี้เฮามาดินน้ำบ่าวเอพี่น้องเพิ่นมาจอบหน้าเพิ่น มานํกันเนี่ยส่วนเพิ่นมาเฮ็ด อาหารเมนูกินอยู่หน้าเพิ่นเนาะ เมนูเมนูเมนูแปลกๆพี่น้อง ปีละเทื่อกินพี่น้องเมนูเนี่ยนี่มันหายาก เพราะว่ามันส่วนได้เขาได้แต่ยามแดงพวกเป็นอาพวกสัตว์ป่าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิ ได้เมนูหยังแปลกๆมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ กินให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเมนูตัวนี้เนาะ มันก็ขึ้นกับคนกินคนบ่กินเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮาได้หยังแหน่มา นี่คืออยู่ห้วยเด้อพี่น้อง อยู่ห้วยตัวเฮามางุ่มปลาเนี่ยพี่น้อง ภาคเบื้องนั่นคือหน้าบาลอนเนาะ ห้วยตัวมาหาปลาหาหยังนั่นแหละ ทางเบื้องนี่คือที่หน้าบาวเอพี่น้อง เฮาเฮาเคยมาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องอยู่หน้าบาวเอ ตอนว่าเฮามาถ่ายหน้าซอยเพิ่นเด้
ของไทยเนาะ
นี่บาวเอเนาะพี่น้องเนาะ
เว้ยสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวสกลเด้อ
สองไอ้น้องพากินอีกละ
พาเราบ่หาบ่อนกิน
พาเราหาบอลกินพี่น้อง
<laughs> บ่ไรมีงานเลาะหากิน
แหมเฮามาหล่อเฮ็ดเมนูแปลกๆให้ไอ้น้องกินอยู่ป่าอยู่ดงนี่นะพี่น้องอู้หน้าเพิ่นก็งามดีเนาะงามกว่าหน้าข่อยอีก
หากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูฝากไหน
แม่น
ที่ได้แต่ทานไก่ผมว่า
สิได้อีกมันมีหลายแนวผิดพลาดอะ ยามนั้นก็น้ำท่วมอีกยามพ้นน้ำท่วม
แต่กันย่างแรกเลี้ยงไก่ไร
เลี้ยงไก่ก็บ่บ่หยังอีกคนมันหลากหลายคนขี้หลากหลาย
นอนเผาได้อยู่
อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพุ่นแหละสิสวยๆหิวข้าวเดี๋ยวนี้พุ่นแหละจังสิเฮ็ด
โอ้ครบชุดเนาะในนี่เนาะ
ซ้ำคั่วน้อยได้จังได๋นี่ฮะ
อืม
คั่วน้อยได้พี่น้อง
โอ้โอ้ยไปเบิ่งเดี๋ยวสิเห็นก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งนำกันไปเลยไปดูนำกันเนาะ
อุบไว้อุบไว้ว่ามีอีหยัง
อาหารแซ่บเลยพี่น้อง
แต่กินกับไอ้รอนแต้งหึงนะ สามสี่ปีเดี๋ยวบอกกินนี่
ปีกายเขาก็กินเด้กับปลาร้อนนี่ปีละเทื่อนะพี่น้อง
เขาบ่ได้ เขาอยู่ไทยพี่ เขาบ่ได้กิน
แม่นปีละเทื่อมันหายาก
ทางฝั่งไทยผิดกฎหมายเนาะ
ก็บ่ฮู้คือกันว่าผิดหรือบ่ผิด
ผิดเกิด
ก็สร้างแหละดาวเฮาอิสระเนาะสร้างไปเบิ่งนำกันว่าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ทางฝั่งลาวอิสระ
แซ่บๆนะมื้อนี้ นี่พี่น้อง ของบ่าวเอเพิ่นจูเบาขึ้นมาเลยพี่น้อง แบบใส่ไฟฟ้าเอา ของเฮาของหน้าโตบ่าวสกลประเทศหั่น น้ำคลองคลองใหญ่เลยพี่น้อง นี่เพิ่นจูเบาอยู่ห้วยขึ้นมาแล้วก็ ใส่หยังแถวนี้แหละ บรรยากาศหน้าตีนบ้านนะพี่น้อง นี่คืออยู่บ้านเฮาเองแหละบ้านหน้าหน้าเองแหละ เป็นหน้าตีนบ้านเนาะ เพิ่นมาเปิดใส่คู่มือแล้วน้ำเพิ่นว่า จำได้เหรอ
อืม
สบายดีสบายดีอีกเทื่อที่สองเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้ เอาสิมาเสนอเมนูครับเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเมนูครับคือเอี่ยนซิงเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ถ้าผู้ใดเอียงกับเอียงสิว่าจังได๋
บ่กินงู
บ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นอาหารที่หายากเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องพอเฮาซื้อนำเขาว่านี่พี่น้องเขาหาเฮาสิมาเผาไฟก่อนเผา
ในบ้านเฮานี่บ่
แม่น
ไผขาย
ไอ้เบิ่ง
โอ้
ตัวหนึ่งสี่สิบพัน
จะสั่งแล้วบ่
บ่เห็นนะแม่นำมาขายให้ตัวหนึ่งสี่สิบพันนี่พี่น้องเฮาสิมาเผาเอาเกล็ดมันออกก่อนเผาไฟเอาเกล็ดมันออกเมนูหายากเลยพี่น้องเมนูแซ่บนะปีละเทื่อมากิน
คันดวงบ่ดีไปหาก็บ่ได้เดะ
แม่นมันต้องเสียนนี้คือเราฮะได้สองตัวแล้วป่ะ
โว้โหย
ซ้ำกันนี่เห็นบ่เนี่ยเกล็ดได้สองตัวแล้วป่ะมันก็หายากอีกแน่พี่น้องถ้าผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นอาหารของของของอะไรเนาะมันนอกเขาเนี่ยมีไทยเขากินกันเลยงูเห่า
กินแต่มันเป็นบางจังหวัดเขากินกะ
งูเห่านี่อีดกงลางไม่เด็
เออเขากินเป็นบางจังหวัดแต่งูสิงเขามันผิดกฎหมายแล้วเขาว่า
เนาะ
มันอนุรักษ์สัตว์อนุรักษ์สัตว์คุ้มครองไว้นะ
เนาะ
จังหวัดใดเขาสิลักกินลักยาก็บ่จักคือกัน
นี่เหรอคือไฟอันก็ตื่นกันเลยเอาเกล็ดมันออกบัดเข้าไปต้มมันจึงบ่ผุคันเฮาบ่เผาไฟหั่นมันสิผุพี่น้อง
เก็ตนะบ่
แม่นมันไปถือน้ำน้ำต้มน้ำหยังก็สิผุ
ไผดับล่ะ
มันก็สูตรคนละสูตรพี่น้องสูตรไผสูตรมันลางคนเขาก็สูตรข้อยนี่สิต้มเบิดโตเลยว่าเอแล้วก็มาเอา
มาจีครับบ่
ให้คนจีกเอาลางคนก็แล้วก็ไปผ่าเลือดมันออกเบิดคันเอาไปผ่า
เออ
เลือดมันก็แบบตับนี่ตัวมันเดือน
ไผดับก่อนนะ
นี่ล่ะเกล็ดออกนะเกล็ดออกก็เลยมันเป็นมัน
ยามนี้มันมันอยู่แล้วยามนี้
อืมเพราะว่ายามแล้งนี่มันสะอาดพี่น้องบ่คือยามฝนยามฝนก็หายากอีก
ซ้ำนี้แหล้วมันพอกินใหญ่กว่านี้ก็บ่เป็นตากิน
เนี่ย เมนูหายาก บางคนก็เฮ็ดเกาะเฮ็ดหยังเหมือนเฮาบ่อยากเฮ็ด เอาสัวเอา ต้มสัวใส่ฟัก นี่พี่น้องเอาเผาไฟเอาเกล็ดมันยังออกแล้วมันก็สิเป็นเนื้อขาวๆเนี่ยนะพี่น้องเนาะ เนาะ โตด เดี๋ยวสิต้มต้มก่อนนะสิ ให้มันต้มแล้วมันเปื่อยแล้วสิมาคั่วเอาเครื่องนอกเครื่องในมันก็ออก เดี๋ยวสิเผานี่ก่อนพี่น้อง เผาข่าเผาข่ามันจะหอม แล้วก็เผาขิงขิงก็ได้น้อยเดียวมันลืมขิง เขาจึงใส่
เชียงคีมีสองหัว
นั่นนะ
อืม
นี่อ่ะ
อืม
จิ้มด้วยมันเสียจังนะ ความหมายว่าเผาข่าเผาขิงมันหอมพี่น้อง มุก มามุกข่ามุกขิง นั่นข้างหม้อต้มเลยเนาะ มุกไว้นี่แหละ น้ำก็มาหน่อยพอดีซ้ำสดตัวนั้น เออ ใส่ตัวมีบักขาม ใส่บักขามน้ำนะพี่น้องต้ม บักขามอืม
ใส่บ่ ใส่แล้วมันสมเนาะใส่เบิดหั่นแหละ
สมๆนัวๆเลย ใส่ไว้ดีเนาะ
อืม เอามันสมๆเนาะ
แล้วก็ใส่ข้าวแกะข้าว โอ้มันจะหมดเธอ
อ๋อโธ่
เอาไว้จะหมดออก
<laughs> ไว้แต่ละ
นี่เด้อข้าว นี่ก็ ข้างหม้อต้มนี่เราต้องใส่ข้าว กับเกลือ นี่ไข่เผา
คิงบ่ไหม้เบิดแล้วบ่
จังไงบ่หมายง่ายแล้วกินขา ใส่ละพริก ตอนนี้ก็หม้อฟดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอา เอาใส่เนาะ บ่พอ สามสิบนาทีแล้วเนาะ ปิดฝาไว้ ถ้าเนื้อมันเปื่อยมีหยังพุ่นแหละเฮาก็มาสีกมันยังเป็นตอนนะ เฮ็ดกินนะเพียงเนาะ แซ่บๆโลดเมนูนี้เนาะ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปไขเบิ่งก่อนพี่น้อง ผ่านไปเป็นสามสิบนาทีแล้วอู้เปื่อยไปแล้วเปื่อยไปแล้ว เปื่อยแล้ว น่าสิเปื่อยแล้วซั่น น้ำก็สิบกแล้ว อืมเปื่อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิตักขึ้นมา มาจีกตอนจีกหยังเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืมพี่น้องตอนนี้ก็เปื่อยแล้ว หนังจนเปื่อยแล้ว บ่คักแล้วหนังเปื่อยแล้ว บ่กรอบแล้ว เดี๋ยวพักไว้ให้มันเย็นก่อนพี่น้องนี่สิสีกเนาะ หอม หอมแต่เครื่องเทศ ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวมันเย็นก่อน เดี๋ยวเราสิจีกออกจังซี่ หอมดีเว้ย สุกได้ก็บ่แซ่บมันเปื่อยได้ก็บ่แซ่บ นี่ก็สีน้ำขาวขาว ยังหอมอยู่เลย
ไปปาดสายมันออกบ่
ปาดได้เนาะ
ตะกี้บ่ร้อนเนาะปาดแล้วปาดแต่ตอนดิบๆพุ่นน่ะ
เลือดมันก็ออกเบิด
ไม่ใช่เอือดออกเบิด
ตับมันหั่นเด้ ตับกับเลือดคือกัน อืมก็มามาหักนะ มันยังแข็งมันยังหอนอยู่ อืมนี่นะ อืม นี่นะ หากินยากเลยเมนู
ออกง่ายแท้เนาะ
ปีละโซจำปีละสองเทื่อพอ
ปลา คือหอมแท้
หอมจริงๆ เฮาไปถือโคกมาลางคนเขาก็ตำนะพี่น้องกูกระดูกมัน
เห็นเอาก็ได้จังแซ่บคือกัน
อืม มันพื้นที่มันน้อยแต่จริงอะเฮาเฮ็ดยาก
กู้ปานทิ่มหำอะ
อ่าให้กินมันจังมีแห้ง มีแห้งเบ่งเหี่ยวเลยบัดนี้
<laughs>
โอ้โห ตัวไรแบบใส่แก้วยังตัวใส่แก้วเท่ากับออกเนี่ยเท่ากับออกใส่แก้ว ชื่อใส่แก้วที่ เฮ็ดตอนครูครูนะ
อืมมันจังแซ่บแฮนพอดีง่าย
แบบนั้นก็ได้เฮ็ด มาสิถือไปค้อนกระดูกซ้ำเลย บ่แม่น คนธรรมดาสิหาได้เด้อพี่น้องมันต้องเสียนเด้อสิหาได้เนาะเนาะ
อืม
นี่เราคือเส้นนะ อ๋อเส้นมันใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยเฮาสิไปซอยอีกเทื่อนึง
ผัด ผัดกะเพราเลยเนาะ
นี่นี่ผัดกะเพราตัว นี่นะ พอดีแซ่บเลยว่ะเอ้หิวๆขาว ขยันสดบ่ป้าบ่วงว่ะเอง หอมดีไป หิวเลยก่อน
อยู่กัน ปานว่าบ่ายโมงบ่ายโมงสองโมงสามโมงนี่
อืม เมนูแซ่บๆนี่กินให้หิวแบบลักษณะเห็นบ่ แกงหน่อไม้แกงหยังหั่นเด้เอาขึ้นจากลำหน้าให้น่ะ
อืม
นี่อู้นี่ที่เด็ดเลยนี่ นี่ ตับมัน
กินได้ใช่บ่
โอ้ยจะไปปาดทีมเลือดมันออกเบิดมันบ่เข้าตับเบิดเลือด
เอาเดือดอยู่ในตับใช่บ่
อืม อืมคือใส่แกง
ทิม
แล้วทีม ที่มีอย่างเลยเมนูเนี่ยเฮ็ดง่ายๆ ว่าสิเอามาขึ้นมากแล้วนี่กระดูกมัน
อืมบ่ได้ส่วนเพิ่นมาเนาะ
อืมเป็นข้าวเวียข้างงานเลย ไปพอกันตอนเฮ็ดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาวเนาะ
อืม
ตอนนี้เฮาก็ จีกเนื้อจีกหยังแล้วพี่น้องเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะเนาะ เฮาสิเจียวมันก็คากเลย นี่คือน้ำมันพืชเฮา มันหมูบ่เอมา นี่ เด็ดไฟนอนหอมๆพี่น้องเอ้ย หอมๆๆๆคือจะได้เอ้แม่เอ้ย
เออได้แล้วฮะ
ที่เด็ด นี่คือผักเทียม กับข่า
ขิง
ขิงน้ำขิงหน่อยหนึ่ง มันหอมเดือด
โอ้หอมดีว่ะ
เอาเนื้อลงเลย
ปลาสด
เอา
ของดีที่หากินยากที่สุดพี่น้องเอ้ย
โอ้หมอเอ้ย ความนี่คิดกัน มันคือหมอคางเอาปีกใส่
ปาโถ
นี่เนาะโอ้จองกับเลือมามากเนาะไม่จองกันเลย หอมแบบสีเลย
ขาดก็ดี
แล้วก็น้ำตัวมันตบมาใส่
ตัวใด
ใส่ไปตรงนี้ เช็ดสมๆมันบานพี่น้องนี่คือน้ำตาลหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง เป็นนัวไปเลย
อันนี้
นี่คือเป็นนัวนะพี่น้อง
เป็นนัวน้ำตาล
อืม
บักพริก
นี่คือน้ำซุปตัวข้าวต้มนะพี่น้อง ใส่ไปเลย ต้มใส่ขาวนะนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันปวดทางเสียเอาพักผึบลง เพื่อออกส่วนเกินนั่น เราเบิดกินนะเด้ ขาเผา ยังมันสิ อืม
เมนูของแกะนะนี่
กอเป็นกอว่ะ พักนี่มีหลายอย่างเนาะพักเขาด่างมาแตะเฮือนนะเนาะ
ผักขาด
นี่คือผักขาด
เมื่อนจะมีผักขาดเนาะ
ได้
เอาเลย
ผักขาด
ย่างนี้มันหาอย่างไรผักขาด
ได้พูด พูดกูมือ มีน้ำมันต่างหากนะ
แน่นอน
เพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับพวกเมนูที่เขาเฮ็ดคลิป
ยามนี้ผักขาดมันหายากมันบ่มีดูนะเพื่อนได้กับบ่มีเนาะ
ย่ำแรง
หาอยู่ปากเซ่ยังบ่ได้มีได้
นี่ตลาดย่ำเสาอันนั้น
มันดก
ผักครบชุดพี่น้องมีผักกาดแต่ก็ตั้งสาย
หอมหอมบัวบ่หอมป่น
หอมป้อม
หอมปลอมหรือว่า ทางไทยเขาเอิ้นหอมปลอมเหมือนกันซั่นบ่
นี่คือตัวขาดบ่ได้นี่
ผักซี่ไทย ใบหัวเสือ
อ่า หอม หอมหมดสามหลังคาเฮือนพี่น้อง
เด้น้ำผดได้
ใบขิงได้น้อยหนึ่งใบขิงไหนก็สิบใบ เขาสงสัยพักลาย เขาเหนียนตอน ขอคนมันน้อยเดียว
อืม
ซองไอ้น้องถ้ากินครับ พักอยู่มาได้สุด พอแล้วนะสันพักเนาะ
พอแล้ว
ปรุงนี่ง่ายๆเนาะ เนื้อว่าเอาเพชรอีกว่าไป
เออใส่อีกหน่อยหนึง
จะมากขึ้นเพชรเนาะ โอ้โหน้อยนะ
วานนี่ตำบักหุ่งได้วานเฟซบ่เฟซ
โอ้ ขาซึก ขาซุกขาซึกบุกวัดขึ้น
แม่นบ่
อืม
ธรรมดาข่อย
จักบ่ขาซึก
อืม
ทานปวดกันพี่น้องอาจจะฟักใส่คิดกันเลย นี่พี่น้องหมอกับพวดเดี๋ยวเราจะพักใส่เนาะ ครบชุดเนี่ยพักเฮา โอ้ย พักได้พวดไปจากเนาะอยู่เนาะ
พอดี สัมผักยุบแล้วก็เพาะโลด เพราะว่า งูสิงเอียนสิงเฮาต้มมันสุกแล้วพี่น้อง
อ่า มันสุกแล้วก็มาเจียว
ต้มรอบหนึ่งนะ อืมมันเจียวแต่ก็มันมันต้มอีกวันหนึ่ง
มาลวกผักก็มา
มันกลายมาสุกแล้วแหละ อันนี้
สุกได้มันก็บ่ได้รสชาติพี่น้อง
รอทาอ่าผักมันยุบ อันไว้ข้าวหนึ่งแล้วก็ตักมาเลยกินเลย
แซ่บเลยนะ
โอ้ยกลืนน้ำลายเอือกๆอยู่ว่ะ คือสิคักคือยังในใจนี่
เบิดอยู่เลยแบบ ปิดกันก็ได้
บ่เบิดก็บ่ให้ไอ้ดอน
อืม เป็นบ่กิน
บ่กินบ่
ครับ
ครับเนาะ
เอาสิตักอืม ตักกินคักนะ ลืมถือจองเลยพี่น้องเด้อ ครับอันนี้ หอมห่วยๆเนาะ
หอมใบขิงหอมใบหัวเสือ ใบหูเสือ
จักพังไทยเขาเอิ้นเนี่ยอะไรจังเงินใบอย่างนะ
ขวมซะแล้วเนาะ
คือที่ละอย่างขวางเลย ได้พอ
อืม
เอาออกกันซะ นี่พี่น้อง
ซีมเบิ่ง
เอาซีมกันเลยพี่น้องเลย อืม เอาไปเพื่อนมันกัน
เอาซีมบ่ ขวมดิ อ่าโธ่ เอาซีมน้ำก่อนซะ
หอมดี
อืม อืม
แซ่บอ่ะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันนะเพียงเด้อ
คัก
เอาเนาะเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะจบไปเพียงส่ำนี้เด้อฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญดักก็อย่าขามโฆษณาเนาะเพียงเนาะ ที่ไผบ่กินก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะเมนูตัวนี้เนาะเพียงเนาะก็อยู่ฝั่งลาวมันถือกฎหมายเนาะแม่นบ่ ถือกฎหมายบ่
อืม
กินได้อยู่ฝั่งลาวเนาะ เฮาสิได้ขอตัวลากันเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะเด้อทุกผู้ทุกคนเนาะบ๊ายบายไปเบิ่งที่ช่องว่าเอเนาะตอนกินเนาะ